สวัสดีครับ สี่ร้อยหกสิบเก้า วันสงครามยูเครน แอดมินขอย้ำกับผู้ชมอีกครั้งว่าการติดตามข่าวต้องใช้วิจารณญาณ เราเห็นความพยายามเสนอข่าวเข้าข้างรัสเซียได้อย่างเป็นล่ำเป็นสันจากสื่อใหญ่ๆ เวลาผ่านมาปีกว่าๆของสงคราม การวิเคราะห์อะไรต่ออะไรพลาดตลอด จะเรียกว่าปากกาหักนี่ไปหลายด้าม แต่ก็ยังทนเข้าข้างรัสเซียนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเขา ต้องทำตามบรรณาธิการข่าว แล้วก็จะเชิญนักวิชาการหน้าซ้ำๆหน้าเดิมๆนี้มาวิเคราะห์ ซึ่งก็ไม่เคยวิเคราะห์ถูก แต่ก็ยังเชิญมานะครับ อันนี้ผู้ชมก็พิจารณาเอาเอง เมื่อวานเขื่อนของยูเครนพังทลาย ไม่มีใครนี่รับผิดชอบ รัสเซียก็บอกไม่รู้ไม่รู้ แล้วสรุปหมีตัวไหนนี่เป็นคนทำ เขื่อนโนวาคาคอฟกาพังสร้างความเสียหาย สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับ แน่นอนว่ารัสเซียปฏิเสธ แล้วใครเป็นคนทำ ยูเครนจะทำทำไมล่ะครับ เรื่องนี้สหรัฐอเมริกาบอกว่าไม่สามารถระบุว่าใครเป็นคนทำได้ ต้องสอบสวนต่อไปนะครับ ส่วนรัสเซียก็มีข่าวว่ายื่นเรื่องให้ ยู เอ็น นี่ตรวจสอบ จริงๆรัสเซียมาบุกรุกแบบนี้ไม่ควรมีหน้ามีตาใน ยู เอ็น นี้ไปแล้ว แต่ก็อย่างว่านะครับ รัสเซียเป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น เลยไม่มีใครทำอะไรได้ รัสเซียก็ทำเป็นยื่นเรื่องให้ ยู เอ็น นี้ต่อไป ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเซอร์เกย์ซอยกูบอกว่ายูเครนนี่เป็นคนทำลายเขื่อน ก็เพื่อเข้าตีเมืองเคอร์ซอนนะครับ ตอนนี้รัสเซียพากันปฏิเสธกันพัลวัน เพราะว่าความเสียหายตามมานี่มันสูงมาก นอกจากชาวบ้านต้องอพยพแล้ว ความปลอดภัยจากกับระเบิดที่ลอยมากับน้ำอีก และส่งผลต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในซาปอริเซีย ในส่วนของระบบน้ำหล่อเย็นในโรงปฏิกรณ์นะครับ จริงๆโรงไฟฟ้าเนี่ยสามารถ shutdown หรือว่าปิดระบบได้ แต่ว่าที่มันปิดไม่ได้ตอนนี้คือประชาชนจะไม่มีไฟฟ้าใช้ โดยเฉพาะในส่วนที่รัสเซียนี้ยึดครอง รัสเซียจึงเข้าไปควบคุมโรงไฟฟ้านี้เอาไว้นะครับ ก็ต้องคิดดูว่าใครนี้เป็นคนทำ แต่ว่าโอกาสที่จะเป็นรัสเซียทำสูงกว่า เพราะว่าต้องการสกัดการโต้กลับของยูเครนในเมืองเคอร์ซอนนะครับ ประธานาธิบดีของยูเครนบอกว่าแม้ว่าเขื่อนพังทำให้น้ำท่วมสร้างความยุ่งยาก แต่ว่าไม่ส่งผลในการโต้กลับของยูเครน ยูเครนไม่ท้อแน่ เรื่องนี้แอดมินวิเคราะห์ว่ามีการวางแผนทำลายเขื่อนนี้มานานแล้วเมื่อจวนตัวนะครับ เราจะเห็นว่าพอมีข่าวยูเครนโต้กลับปุ๊บทำลายเขื่อนปั๊บ เป็นการสกัดทันทีมันชัดเจนในตัวนี้อยู่แล้ว ส่วนการโต้กลับของยูเครนรัสเซียอ้างว่ารัสเซียสามารถสกัดได้ทำให้ยูเครนนี้สูญเสียกำลังพลนี้จำนวนมาก รวมทั้งเสียรถถังเลปเพิร์ดสอง รถยานเกราะนี้มากมายนะครับ และรัสเซียบอกว่ามีทหารของรัสเซียสูญเสียไป เจ็ดสิบเอ็ด นายเท่านั้น อีกเรื่องคือรัสเซียบอกว่าได้ยึดพื้นที่คืนจากยูเครนในบาร์กมุต เรื่องนี้เยฟกินีพีโกซินผู้นำแวกเนอร์นี่บอกว่าไม่เชื่อว่ารัสเซียจะทำแบบนั้นได้ เป็นแค่จินตนาการของรัสเซีย ขนาดผู้นำแวกเนอร์ก็ยังไม่เชื่อนะครับ อันนี้ก็ให้เราเนี่ยลองคิดดู เราควรเชื่อรัสเซียหมดใจไหม เผื่อใจไว้บ้างก็ยังดีนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องของสงครามยูเครนในวันที่ สี่ร้อยห หกสิบเก้า ว่าตอนนี้มันถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ขั้นที่รัสเซียเนี่ยต้องจินตนาการแล้ว เราต้องติดตามต่อว่าเขื่อนพังจะเป็นอุปสรรคในการโต้กลับของยูเครนหรือไม่ และข่าวที่บอกว่ารัสเซียเนี่ยสามารถสกัดการโต้กลับของยูเครนได้ ซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้าว่ายุทธวิธีการบุกของตะวันตกจะใช้เครื่องบินสนับสนุนกำลังภาคพื้น แต่ว่ายูเครนนี้ไม่มีเครื่องบิน มันยากมากที่จะลุยเข้าไปนะครับ แน่นอนว่ายูเครนอยากได้เครื่องบินโดยเฉพาะกับ F สิบหก แต่ก็ยังห่างไกลไม่ได้ใกล้เคียงที่จะจับต้องได้ มีแต่ mig-29 ที่ยูเครนได้มานะครับ แต่เราก็เห็นว่ายูเครนเนี่ยไม่ได้เอา mig-29 มาใช้มากนัก เรื่องนี้รัสเซียก็ประเมินได้ช่วงนี้รัสเซียเน้นโจมตีสนามบินในภาคกลางของยูเครน เพราะว่าต้องการสกัดการส่งเครื่องบินเข้ามาสนับสนุนของยูเครน รัสเซียนี้รู้ว่า mig-29 พิสัยการบินไม่เยอะมาก สนามบินใกล้ๆแนวหน้า รัสเซียทำลายหมดสกัดไว้ก่อนนะครับ ในขณะที่ยูเครนมีปัญหาเรื่องเครื่องบิน มันก็มีข่าวมาว่ายูเครนเนี่ยอาจได้รับ F A สิบแปด Hornet สี่สิบเอ็ด ลำจากออสเตรเลีย มีข่าวว่ามีการหารือกันสามฝ่ายนะครับ ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา และก็ยูเครน เกี่ยวกับความเป็นไปได้ เพราะ Hornet สี่สิบเอ็ด ลำ ออสเตรเลียนี่ปลดประจำการแล้วก็จะทิ้ง นั่นคือแผนเดิมที่วางไว้ ก็กำลังคุยกันว่าจะเอาไปให้กับยูเครนนี้ได้หรือไม่นะครับแหล่งข่าวนี้ระบุว่าสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มนะครับที่จะสนับสนุน F A สิบแปด Hornet ให้กับยูเครน เพราะว่าสิทธิ์ในการตัดสินใจเป็นของสหรัฐอเมริกา และ Hornet ที่ปลดระวางเนี่ยจะเอาไปเป็นเป้าซ้อมบินให้กับกองทัพนี่อยู่แล้ว แต่ว่าสามารถปรับปรุงให้ใช้งานได้ในสี่เดือน หากว่าจะเอาไปให้กับยูเครนนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการเจรจาอยู่ยังไม่อนุมัติใดๆทั้งสิ้น Hornet ของออสเตรเลียนี่อยู่ในสภาพดี เพราะว่าไม่ได้ใช้งานหนักสามารถฝึกนักบินยูเครนกับ Hornet ได้อย่างรวดเร็วนะครับ Hornet มีสองเครื่องยนต์ข้อดีคือหากเครื่องยนต์เสียหายหนึ่งเครื่องก็ยังสามารถบินได้ด้วยเครื่องยนต์ที่เหลือนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับยูเครน แน่นอนว่าต้องมีข้อตกลงสหรัฐอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียอาจระบุไว้ว่าห้ามเอา Hornet ไปโจมตีในดินแดนของรัสเซีย ถ้ายูเครนละเมิดจะยุติการสนับสนุนในการซ่อมบำรุงนะครับ หลายคนอยากทราบว่า F A สิบแปด Hornet กับ F สิบหก ใครดีกว่ากัน F A สิบแปด Hornet น่าสนใจไหม จริงๆ F A สิบแปด กับ F สิบหก เป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ เพื่อให้กองทัพสหรัฐอเมริกานี่เป็นคนเลือก กองทัพสหรัฐอเมริกาเลือก F สิบหก ทำให้ต้นแบบของ F A สิบแปด นี่แพ้ไป แต่ว่ากองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาไปเอาต้นแบบที่แพ้เนี่ยแหละครับ มาพัฒนาเป็น F A สิบแปด Hornet เพื่อมาแทน F สิบสี่ Tomcat เหตุผลว่าทำไมกองทัพเรือไม่เอา F สิบหก มันก็มีหลายเหตุผลนะครับ อันดับแรก อีโก้ ระหว่างกองทัพอากาศกับกองทัพเรือ มันไปด้วยกันนี่ไม่ได้ ในสหรัฐอเมริกานะครับ กองทัพเรือใหญ่สุดมี power มากสุด จริงๆกองทัพเรือใช้ เอฟ สี่ Phantom แล้วก็มีตำรารบ Top Gun สำหรับนักบินของกองทัพเรือ เทคนิคที่สำคัญอย่างหนึ่งของนักบิน Top Gun คือเทคนิคในการใช้แรงจากเครื่องบินสองเครื่องยนต์ในการเอาชนะศัตรูนะครับ หลังจาก Phantom ต้องปลดประจำการ ทัพเรือไปจัด เอฟ สิบสี่ Tomcat ราคาแพง กลาโหมของสหรัฐอเมริกานี่ไม่พอใจอยู่แล้ว พยายามโน้มน้าวให้ทัพเรือเนี่ยมาใช้ f-15 eagle แต่ว่ากองทัพเรือไม่เอานะครับ เพราะว่า f-15 eagle กองทัพอากาศมันใช้งานอยู่ มันเสียเหลี่ยม กลาโหมนี่ไม่พอใจหนักเลยครับ ก็เลยตัดงบกองทัพเรือ แล้วก็โน้มน้าวให้มาใช้ f-16 แน่นอนครับ กองทัพเรือไม่เอา เพราะว่า f-16 เครื่องยนต์เดี่ยว มันจะไปทำลายตำรารบของ Top Gun ที่มีวิชาสลับเครื่องยนต์คู่นี้เท่านั้น สรุปทัพเรือไม่เอา f-16 ไล่กลับไปนะครับ แล้วก็ไปเอาผู้แพ้อย่าง เอฟ เอส สิบแปด นี่มาปั้น จนกลายเป็น F A สิบแปด Hornet แบบดื้อๆจาก Tomcat ตัวใหญ่มาขับ Hornet ตัวน้อยมันก็แปลกๆ แต่ว่ายังไงก็มีสองเครื่องยนต์รักษาศักดิ์ศรีได้ด้วย f-16 นี่เร็วกว่าคล่องกว่า แต่ว่า เอฟ เอส สิบแปด ได้ความแข็งแรงของโครงสร้าง แล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ดีกว่า f-16 แต่ว่า Hornet มันเล็กเกินไปแล้วครับ กองทัพเรือเลยขยายร่างให้มันใหญ่ขึ้น กลายเป็น เอฟ เอส สิบแปด Super Hornet นั่นคือเรื่องราวนะครับ ถามว่า เอฟ เอส สิบแปด Hornet เหมาะกับยูเครนไหม มันก็โอเค เพราะว่ายูเครนเนี่ยต้องการเอามาโจมตีภาคพื้น แต่ว่าข้อเสียของ เอฟ เอส สิบแปด Hornet คือการรบกลางอากาศนะครับ ที่ไม่คล่องมากนัก มันสู้ f-16 นี่ไม่ได้ ได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างนะครับ มันไม่มีเครื่องบินลำไหนสมบูรณ์แบบ มันมีความเฉพาะ ต้องเลือกให้เหมาะสมกับภารกิจ สรุป เอฟ เอส สิบแปด ด้อยกว่า f-16 เยอะในภาพรวม จนต้องปลดประจำการก่อนกำหนด ประจำการแค่ สิบ กว่าปีเท่านั้นนะครับ นั่นคือเรื่องราวของ เอฟ เอส สิบแปด Hornet ยูเครนมีโอกาสได้ Hornet ไหม ก็มีแต่ว่ายังน้อยในตอนนี้ ถ้า f-16 ขับยากแล้ว Hornet นี่ยากกว่า ต้องใช้เวลาฝึกบินนานมาก สี่สิบเอ็ด ลำที่ยูเครนจะได้ เป็นแค่การคุยกันเท่านั้นนะครับ ไม่มีข้อสรุปใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ยืนยันว่ายูเครนนี้ได้แน่ๆ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ แอดมินนี่พูดความจริง ไม่ได้ออกข่าวให้มันตื่นเต้น เพราะเอาจริงนะครับ ยูเครนไม่อยากได้ Hornet นี่อยู่แล้ว